หลายคนเข้าใจนะคะว่าการมาที่นี่ จะได้คำตอบไปแบบ how to แต่ว่าจริงๆน้ำค้างไม่ได้มีคำตอบตายตัวให้กับคุณดาวนะคะ จริงๆน้ำค้างเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีคำตอบให้กับปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว คุณดาวลองตั้งใจเงี่ยหูฟังความรู้สึกของตัวเองดูสิคะ
ลำดับแรกเลยค่ะ คือรู้สึกตัวค่ะ รู้สึกตัวคือยังไง เบื้องต้นความรู้สึกของตัวเองว่าเรากำลังรู้สึกอะไรค่ะ อันที่สองค่ะ รู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ มันถึงทำให้เรารู้สึกแบบนี้ เสร็จแล้วมาดูที่ความคิดนะคะ ว่าความคิดเนี้ย ถ้าคิดต่อไปมันแก้ได้ไหม มีปัญหาตรงไหน ข้อดีข้อเสียมันคืออะไร ถ้าแก้ได้แก้ค่ะ ถ้าแก้ไม่ได้ถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามันแก้ไม่ได้ ถ้าเชื่อมันต่อไป ถ้าคิดแบบนี้ต่อไป มันจะมีประโยชน์หรือเปล่า
เออคือว่า คุณเกิกเรียกให้พี่ดาวไปพบอะค่ะ
โอเค นี่คือก้อนเมฆปัจจุบัน
ถ้าสมมุติว่าเรากำลังรู้สึกโกรธนะคะ อย่างเช่นโกรธเพราะว่า พ่อแม่ไม่ยอมรับเรา สิ่งนี้มันอาจจะเป็นจริงนะคะ แต่จริงในแง่ไหน ถ้าจริงแล้วมันแก้อะไรได้บ้าง เราก็ไปแก้ ถ้าหากเรื่องนี้มันไม่จริง พ่อแม่ยังยอมรับเราอยู่ แล้วถ้าเราเชื่อแบบนี้ต่อไป มันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่า มันก็ไม่น่าเชื่อต่อไปใช่ไหมคะ เอ่อเวลาที่เรารู้สึกโกรธมันเกิดขึ้นได้หลายกรณีนะคะ ตามสถานการณ์ของมัน ความคิดมันอาจจะคิดว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการยอมรับ เราอาจจะรู้สึกว่า เราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ่อ มันเกิดได้หลายความคิดมากเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเช็คดูว่าความคิดไหนที่มันป๊อปอัพขึ้นมาแล้วทำให้เรามีอารมณ์ อันนั้นแหละที่ควรมาทำงานกับมัน